สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านซูชิโร่นะคะ ซูชิสายพานที่เป็นกระแสในตอนนี้ นี่คือผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่ได้เข้ารอบ The Winner เราอยู่กันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ซูชิสายพานนะคะ มันจะเป็นสายพานมาให้เราเลือก และเราก็สามารถกดสั่งในเครื่องนี้ก็ได้ ถ้าในสายพานไม่มีนะคะ หรือว่าเราอยากให้เขาทำสดๆใหม่ๆ นี่นะคะ สายพานก็จะมีให้เราเลือก จะมีบอกชื่อเมนูแล้วก็ราคา แต่ละถาดก็จะราคาไม่เท่ากันนะคะ สีแดงก็จะเป็น สี่สิบ บาท สีเงิน หกสิบ สีทอง แปดสิบ แล้วก็สีดำ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีน้ำร้อนข้างๆนะคะ ให้เรากดได้เลย แล้วก็ผสมกับชาเขียว ผงชาเขียวได้เลย และถ้าใครนะคะ ไม่ถนัดชาร้อน อยากกินน้ำเปล่า เขาก็มีบริการฟรีนะคะ แค่กดเรียกพนักงาน แล้วก็ให้พนักงานเอามาเสิร์ฟให้ได้ ผงชาเขียวนะคะ เราก็สามารถใส่ได้ตามที่ต้องการเลย
อ้อยไปหยิบเลย
นี่นะคะ ถ่ายไม่ทัน ที่เรากดในเครื่องนะคะ มันก็จะมาส่งข้างหน้าเราตรงนี้เลย เดี๋ยวเราดูคลิปถัดไปนะคะว่า นี่ค่ะ มันก็ส่งมาจากในครัวโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาที่โต๊ะเรา อันนี้นะคะคือฟักทองเทมปุระ เมนูนี้เด็ดมาก จิ้มกับซอสหวาน นี่นะคะคือหน้าตาอาหารที่เราเอ่อสั่งมาหรือหยิบมาจากสายพานนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น The Winner นะคะชอบแซลมอนเป็นพิเศษ แซลมอนที่นี่นะคะ มีความสดใหม่ แล้วก็น้ำจิ้มเขาอะค่ะ ซอสคืออร่อยมากไม่เหมือนที่ไหน อันนี้นะคะคือเมนูใหม่นะคะ อูด้งเทมปุระ อันนี้อร่อยมาก เส้นเขานะคะมีความหนึบหนับ แล้วก็น้ำซุปเขานี่คือก็สดกันหมดหมดถ้วยเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่แล้วก็อร่อยสุดๆ นี่นะคะก็เป็นถาดทั้งหมดนะคะที่เรากินไป ส่วนมากเราจะเน้นไปที่สีแดง เพราะว่าเป็นพวกแซลมอนแล้วก็เอ่อพวกกุ้งอะไรพวกนี้นะคะ อิ่มมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปเช็คบิลกันนะคะ ตอนเช็คบิลนะคะ ลืมบอกว่าให้กดเรียกพนักงาน พนักงานก็จะมาสแกน แล้วเราก็เอาใบที่สแกนนะคะ ไปยื่นที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย มื้อนี้ก็หมดไป แปดร้อย กว่าบาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆกับความสดความใหม่ของ ของวัตถุดิบนะคะ นี่นะคะเราก็จ่ายเงินที่เราได้มานะคะแปดร้อยมื้อนี้แปดร้อยกว่าบาทคุ้มสุดๆ
Beautiful hair is beautiful.